ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม DomTsh Love Popo นะฮะ ผู้สำเร็จราชการแทนคุณเซนเซนะครับ วันนี้เรามาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ของเซิร์ฟเวอร์ปุยดาวที่เปิดไปเมื่อ สาม อาทิตย์ก่อนจากทวิตคุณเซนเซหรือชี่ซังของเรานะครับ วันนี้เรามีผู้ร่วมรายการอยู่ สาม คนครับ เริ่มจากขวามือฮะ เสื้อเหลืองของผม
สวัสดีครับผมฮิโรชิมาดักกี้ครับรับหน้าที่เป็นผู้อ่านคำถามในวันนี้ครับ
โอเคครับ ซ้ายมือคนขาวสุดครับ
สวัสดีครับผม Infinity Saw ครับ เป็นคนถามคำถามครับผม
แล้วก็คนกลางคนสำคัญสุดของเราครับ
สวัสดีครับเอ่อปุยดาวบ้าจังไดหยอหรือก็คือเซนเซซังครับผม
นี่ โอเค เรามาเริ่มกันเลยฮะ จะได้ไม่เสียเวลา คุณเป็ดครับ มีคำถามอะไรจากปุยดาวบ้าง
โอเคเลยครับในวันแรกไม่ผมขอโทษผมลิ้นพัน
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา
อืมโอเคอ่านใหม่ได้ใช่ไหมตรงนี้หมายถึงแบบ
มาเลย มาเลยมาเลย
เอา
แค่ตรงเนี้ยโอเคโอเคครับในคำถามแรกนะครับจะเปิดเซิร์ฟให้เข้าได้แค่ ไอ ดี แท้อย่างเดียวหรือว่าเล่นได้ทั้ง ไอ ดี แท้และ ไอ ดี เถื่อนเลยครับ
อ่า เซิร์ฟปุยดาวของเราเป็นเซิร์ฟเวอร์ ไอ ดี แท้นะครับ ด้วยความที่ว่าเปิดเล่นฟรี เราจึงอยากให้เป็น ไอ ดี แท้กันทั้งหมดนะครับ ต่อไปครับ
คำถามต่อมานะครับเซิร์ฟปุยดาวเป็นเซิร์ฟแบบ Java Edition หรือว่า Bedrock Edition เหรอครับ
ตัวเซิร์ฟเราจะใช้ได้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับผม
โอเคครับและคำถามต่อมานะครับแล้วมีค่าเข้าเซิร์ฟหรือว่ามีลิงก์ donate สำหรับช่วยเซิร์ฟไหมครับ
อ่า เรื่องค่าเข้าเซิร์ฟนี้เราเปิดให้เล่นฟรีนะฮะ ลิงก์ donate ก็ไม่ เพราะเราไม่ได้หาผลกำไร แต่ว่าเงื่อนไขในการเข้าเล่นหลักๆ จะต้องเป็น Membership ระดับปุยดาวของโป๊ะนะครับ
อ่าคำถามต่อมานะครับ อยากรู้ว่าเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟแนวไหนครับผจญภัยเอาชีวิตรอดหรือเป็นเซิร์ฟสร้างสรรค์เฉยๆครับผม
เป็นแนว Classic Survival นะฮะ ก็คือเป็นเอาชีวิตรอดปกติ แต่ว่าเราจะมีโซนสร้างสร้างบ้านให้แบบอยู่กันเป็นเมืองเลย เพราะว่าโป๊ะเขาก็อยากเห็นเมืองปุยดาวนะ ดังนั้นเราต้องสนองให้เขาครับ
คำถามต่อมานะครับ Minecraft นี่เราเล่นด้วยเซิร์ฟเอ้ยเวอร์ชันอะไรครับผม
เราจะเล่นด้วยเซิร์ฟเอ่อเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แต่ว่าถ้ามีการอัปเดต patch ใหญ่มากๆ เราอาจจะต้อง re world ใหม่นะครับผม
คำถามสุดท้ายครับ มี mod หรืออะไรหรือเปล่าครับ
ตัว mod ณตอนนี้เรายังไม่มีไอเดียการลงใดๆนะครับ แต่ว่าอนาคตถ้ามีใครอยากได้ mod ไหนลอง เอ่อ ตอบลิงก์ที่จะมาในอนาคตได้นะครับ
อ่า มีลิ้นเปรี้ยนิดนึง โอเค เวลาเหลืออยู่ มีอะไร
มีคำถามสองคำถามในเมื่อเวลาเหลือนะครับ
อ๋อ ครับ ว่ามา
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
คำถาม คำถามที่หนึ่งนะครับ เราสามารถปลูกอ้อยใต้ดินได้ไหมครับ
เอ่อ มัน มันมีปุยดาวเด็กเซิร์ฟไอ อาร์ พี จี สมัยก่อนด้วยเหรอเอาจริงๆคือมัน มันเปิดทุยมันปลูกได้นะครับแต่ว่า ผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับโอเคมีอีกไหม
และที่คำถามสุดท้ายนะครับ เราสามารถเผาบ้านคนอื่นได้ไหมครับ
อ่าชีสัง
อ่า เป็นไปได้อย่าทำอย่างนั้นกันเลยนะครับ เพื่อความสงบสุขที่ดี ไม่งั้นคุณจะได้ซื้อ ไอ ดี แถใหม่นะครับผม
ครับ อันนี้หมดแค่นี้เอ๊ะอะไรวะนั่นน่ะ
โอ้ my god
โอ้โห
อ้าว
คือย่อย
อ้าว
โอ้โห
พลาดเป้าครับพลาดเป้าพลาดเป้า
อ้าว
แม่งได้คอนเทนต์ท้าย
อ้าว
พลาดเป้า
คลิปแล้ว
อ้าว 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 อ้าว
และไม่ได้เปิด God Mode ด้วยนะ
อ้าว
โคตร
อัน อันอันนี้คืออะไร
โคตรจะบอกคอนเทนต์เลย
เออ
พลาดเป้า
อันนี้คืออะไร มังกรปิ้งไก่
เย่มากอะ
<laughs>
โอเคก็ชีซังมีอะไรจะบอกปุยดาวที่สนใจเซิร์ฟเวอร์เราไหมครับทิ้งท้าย
เซิร์ฟนี้ทำให้ปุยดาวเล่น เพราะงั้นเรามาสนุกด้วยกันนะครับ
อ่า ก็ เพียงเท่านี้นะครับก็ขอจบการ คิว แอนด์ เอ แต่เพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในเซิร์ฟในเวลาไม่ไกลไม่ไกลต่อนี้ครับขอบคุณครับ
โอ้ my god <laughs>
ไอ้นี่มันตัวคอนเทนต์ว่ะ